ใส ทั้งวัน ฉันเห็นผู้คนมากมายไม่รู้ว่าใครต่อใครทั้งซ้ายทั้งขวายิ้มให้กันและกันทั้งนั้นรู้ไหมว่ามันสุขใจรู้ไหมที่เธอบอกกันฉันอารมณ์ดีว้าวอยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกันอยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉันอยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆเพราะฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไปฉันขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำดังใจให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้าก็เพราะว่ามันสุดใจฉันขอร้องมันออกมาฉันอารมณ์ดี ว้าวจาดาดาดัมจาดัมจาดัมจาดาจาดาจาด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 ัมจาดัมจาดัมจาดาดาดา อ้าวเต้นด้วยกันมา จาดาดาดัมจาดัมจาดัมจาดาจาดาจาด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 ัมจาดัมจาดัมจาดาดาดา One two อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกันอยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ รักฉันอยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายก็ฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันว่าจะตะโกนมันออกไปฉันขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำดังใจให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้าก็เพราะว่ามันสุดใจฉันขอร้องมันออกมาฉันสบายใจ ว้าวสุดท้ายจะดาดาดำจาดำจาดำจาดาจาดาจาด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 ำจาดำจาดำจาดาดาดา ช่วยกันมา เฮ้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 อ้าวฟังดูมั่ง เฮ้เฮ้ เฮ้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  วู้เฮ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 ้
เฮ้เฮ้ไม่จำเป็นต้องกระโดดนะ
เอาล่ะครับ
เฮ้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 
เฮ้เฮ้อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมฮะ
เอ่อเดี๋ยวครูไก่ช่วยน้องหน่อยละกัน
แค่มาหลายรอบเลย
อืม
เพราะว่า ตัวข้างบนนะเนาะมัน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 ไม่ค่อย มันเหมือนไม่ตื่นอะตัวข้างบนอะ
เพราะเขาเพราะเขาต้อง control เพราะเขาต้อง
ว่าหนา
control เสียงหรือเปล่าตัวตรงนี้มันเลยดูมันแข็งแข็ง ผมรู้สึกนะ
ไม่ใช่อ่ะมันมันเกี่ยวกับ
ก้มได้ได้ไหม
อนาโตมีของเขา ที่มันที่มันดูแล้วแบบ มันไม่คล่องตัว
อ่า
อืมมันเกี่ยวกับตรงนั้นมากกว่า ต้องต้องเหมือนกับเอ็กซ์ไซส์
สมมติบางทีเราร้องอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราร้องไม่รู้ว่ามันจะเนี่ยใช้อย่างนี้ได้แต่เรายืนเนึกออกไหมครับอันนี้มันจะดูแข็ง มันสามารถเนี่ย
แต่ลองก่อนไหมอาจจะไม่เหมาะเขา เห็นปะ
เขาเพราะเขายืนอย่างนี้แต่เขาไม่ได้ยืนอย่างนี้แล้วเขายืนอย่างนี้กายวิภาคมันจะง่ายขึ้นแล้วมือข้างนี้แล้วมือข้างนี้สมมติถ้าถ้าอยากจะร้องช่วงท่อนเร็วอย่างนี้อยากจะร้องมือข้างนี้กำไปเลยก็ได้ครับอยากจะร้องดังเอออย่างนี้ก็จะดูเท่ขึ้นดีกว่าเรายืนอย่างนี้
ไหนลองยืนดิ ไม่ต้องก้มเยอะเพราะว่าตัวเขาไม่เหมาะที่จะก้ม
เออไม่ต้องก้มเยอะ เออ
ได้บ้าง
เป็นเรื่องวิธียืน
วิธียืนแล้วก็
อืม
เดี๋ยวนะเอเอนี่คือปรึกษากับครูร้องแล้วเหรอ
ก็ไม่ถึงขั้นปรึกษาก็ทำให้เขาดูเฉยๆฮะ
แล้วครูเขาว่าไง
ครูเขาไม่ได้คอมเมนต์อะไรครับ
อ้าว เดี๋ยวนะแล้วเธอจะทำไหม เอเอ
ก็ทำครับแต่ว่าคงไม่โดดนะโดดมันเหนื่อย
วิธีเอเอมันมีหลายแบบนี่ไงมันเหมือนจริงๆน้องไม่ได้แข็งแรง
อืม
เวลาจะทำอะไรออกมามันถึงจะรู้ไงว่าคนนี้เหมือนกับเขาเรียกอะไรอะ จังหวะการเต้นหัวใจอะปกติไม่ได้เป็นคนหัวแบบอย่างเงี้ย active อะ มันนี่คือตัวธรรมชาติเขาก่อนนั้นพอได้ร้องเพลงเร็วปุ๊บมันยิ่งสมมติก่อนจะร้องอะถ้านั่งแช่ปุ๊บอะ ไม่เกิดบิวอะไรขึ้นเลย
อืมอืมอืม
ต้องเหมือนกระโดด up ยืดอะไรเงี้ยมันจะทำให้ มันอารมณ์มัน up ขึ้น เดี๋ยวครูไก่ดูน้องหน่อยแล้วกัน
ครับ
จะแยกไปดูเลยก็ได้ของโบ๊ทอะ ตอนนี้เนาะแล้วมีของของครูไก่มีใครอีกนะ
โอเค ก็มี
โฟกัส แล้วก็จูน
อ่ามีมีโฟกัสแล้วก็
เอ้ยไม่ใช่จูนใครวะ
ไม่ใช่ครับเหลือโฟกัสคนเดียวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จูนอ่าโฟกัสกับจูนครับ
จูนโฟกัสกับจูนแป๊บนึง
ของจูนอยู่กับขาไม้
จูนไม่เป็นไรจูนอยู่ขาไม้ไม่เป็นไร
ครับ
เดี๋ยวให้ครูเตยดูได้ ทำไมอ่ะ
ว่าเหมือนแบบลองขาไม้ต้องพะวงให้เสียงประคองกับไมค์
มันจะ feel ชัวร์ โอเคลองดู <laughs> เดี๋ยวนะ งั้นดูอ่ะมางั้นไก่ไปครูไก่ไปนี่ก่อน
เมื่อกี้ได้ถ่ายไว้ไหมถ่าย
ถ่าย
ถ่ายนะครับโอเค
แล้วก็ ขอแค่แบบ สามสิบนาที เพราะว่ามันมันต้องมีดูคนอื่น อ่ะ
เดี๋ยวลองดูก่อนว่าลองถ้าแบบ